ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ถ่ายอีกเลย
ความแม่นยำของนิฟตี้ครับมีความแม่นยำในระดับที่สูง
ไปแก้บนหน้าศาลเลยนะ
ใช่
เนี่ยครับที่สมองของเรา
โอ้ว้าวที่
วีคสุดท้ายแล้ว
จะต้องไปที่สยาม Fertility นะครับ ในขณะนี้เราอยู่ในร้านโปรดของเรานะครับร้านนี้เนี่ยที่เด็ดของเขาเนี่ยจะเป็นพวกเมนูที่มีรสจัดหนึ่งในหลายๆเมนูคือเมนูปลา แต่วันนี้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของผมท่านนี้ไม่สามารถที่จะทานปลาได้ต่อไปไม่ว่าจะด้วยเมนูใดๆก็ตามเหตุผลเพราะว่า
ยังไม่อยากเห็นนะคะ เหม็นรู้สึกว่าแบบไม่อยากเห็นน่ะแม้กระทั่งข้างโต๊ะกินก็ไม่อยากเห็น
งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไม่สั่งเมนูปลา ครับ
เรารู้ไหมว่าพอจะไม่กินปลาเราก็จะสั่งเป็นปูร้านก็บอกว่าปูหมด
เอาล่ะจริงๆวันนี้ตั้งใจว่าแบบกะว่าจะรีวิวอาหารเย็นหน่อยเพราะจริงๆเราไม่ได้รีวิวอาหารมาค่อนข้างนานแต่ว่าก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> ถือว่าเอาวันนี้ถือว่ามาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะครับ ให้พาน้องกรมาทานข้าวนอกบ้านบ้างหวังว่าจะมีความสุขมากขึ้น งับ คืออะไร
ร้อนค่ะก็เมนูว่าคือกุ้งก็คือเหมือนเป็นปอเปี๊ยะแล้วข้างในเป็นไส้กุ้งแต่กุ้งที่นี่อ่ะคือแบบ
ส่วนเมนูนี้ดูกุ้งของเขาน้องกรตักกุ้งมาให้ดูหน่อยแม่เป็นไง
กุ้งตัวเท่าช้อนทุกคนแต่ไม่ได้อยากกินกุ้ง
งงไหมครับทุกคนน้องกรบอกว่าน้องกรไม่อยากกินกุ้งแต่น้องกรสั่งปอเปี๊ยะกุ้ง แล้วบอกว่ากุ้งแบบในปอเปี๊ยะกินได้แต่กุ้งในต้มยำไม่กินเพราะว่าไม่อยากกินกุ้ง
เป็นฮอร์โมนค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณสุภาพสตรีท่านนี้ยังคงสั่ง2สิ่งมาเพิ่มซึ่งเป็นเมนูทีเด็ดของที่นี่ด้วยนี่ก็คือ
หมูทอดค่ะหมูทอดที่นี่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยอะน้ำจิ้มก็ดีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้จิ้ม
อันนี้คือจานผักจานเดียวของเรา
ผักกูด
มันเป็นผักที่อร่อยมากๆ
ใช่อร่อยมากค่ะอันนี้คืออาหารของไอส่วนยูก็กินข้าวกะเพราไข่ดาวไปอันนี้เป็นเมนูคนขับรถ
ครับคุณนายร้านนี้ชื่อร้านว่าครัวครูสายทิพย์นะครับเป็นร้านประจำของบ้านเราวันที่เลี้ยงขอบคุณทีมงานงานแต่งงานของเราก็มาเลี้ยงที่นี่บรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับครอบครัวเหมาะสำหรับทุกๆคนทุกเพศทุกวัยด้านข้างมีคาเฟ่ด้วยถ่ายรูปได้สวยขออนุญาตไปกินก่อนแล้วปล่อยให้คุณนายเขากินพวกนี้ไปเน่ดูเต็มไปหมดโอ้โห
เย่
ผมอย่างแย่
หน้าไอก็แย่
บระ
วันนี้คือวีคสุดท้ายแล้ว
ที่ จะต้องไปที่สยาม Fertility นะครับ
ใช่คงคิดถึงที่
วันนี้จะเป็นวันที่ต้องไปทำหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการตรวจน้องตรวจนิฟตี้ทำอีกหลายอย่างเลยวันนี้
ไปแก้บนหน้าศาลเลยนะ
ใช่เราบอกกับศาลตายายข้างหน้าไว้เนี่ยถ้าเกิดสำเร็จอะไรเงี้ยจะ
วีที่12เราจะมาจัดชุดใหญ่ให้
ใช่ ใช่
นี่ก็มีผลไม้ขนมไทยพวงมาลัยนางรำ
นางรำ
<laughs> มามา อยากจะเล่าความโกะกังฝากมามาสั่งผลไม้9อย่างเพื่อจะเอามาแก้บนใช่ไหมทุกคนคราวนี้เนี่ยมามาก็ไปหามาใน Facebook ทักไไปหาเพจเพจหนึ่งแล้วก็บอกว่าจะสั่งขนมไทยเอ้ยไม่ใช่เอาผลไม้9อย่างจะไปถวายแก้บน
ผลไม้
มีพานไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามว่าใหญ่ที่สุดอะคือไซส์อะไรฝากมาม่าถามนะเขาก็บอกว่า7นิ้ว ก็เลยบอกมาว่าเอาชุดใหญ่สุดมาเลยค่ะ เพราะว่าสุดท้ายมาส่งเมื่อวานนี่นะมันกลายเป็นผลไม้ประดิษฐ์ทุกคน ใหญ่7นิ้วจริงก็คือใหญ่กว่ามือนิดหน่อยอะมาถึงนี่คือช็อกเลยเฮ้ยอันนี้คือ1,200เหรอเนี่ยสรุปไม่ได้ช่วยอะไรเลยแพงมากแพงกว่าผลไม้จริงอีกอะ
อ่ะ anyway เดี๋ยวนี้จะไปพบคุณหมอเป็นครั้งสุดท้ายอย่างเป็นทางการ
จะบอกว่าวีที่ผ่านมามีปัญหาคืออะไรรู้ไหมหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาลเวชธานีมาแล้วก็ไม่ถ่ายอีกเลย
นะ
ไม่ว่าจะกินไฟโบเจลไม่ว่าจะกินดูฟาแลก7วันทุกคนที่เก็บมาในท้องไม่รู้เก็บไปได้ยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอวันนี้มีคำถามหลายคำถามมากที่จะถามคุณหมอนะครับเผื่อเป็นความรู้กับทุกๆคนได้หลายๆคนอยากจะรู้เราเองก็อยากจะรู้นี่เดี๋ยวเราไปถามคุณหมอให้เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคำถามที่
จะมีเกี่ยวกับการตรวจนิฟตี้ด้วย
ใช่
มีเกี่ยวกับการขึ้นเครื่องบินด้วยนะคะ ต้นเดือนหน้าเราจะไปเชียงใหม่กลับไปหาแม่กัน
ใช่
แล้วก็พี่เป้มีทำงานด้วย เราต้องใช้วีลแชร์ เราต้องใช้จดหมายไปยื่นสายการบินไหม เครื่องสแกนในสนามบินอะ
ใช้ได้หรือเปล่า
คนท้องเข้าได้หรือเปล่านะ หลายๆคนถามมา อายุครรภ์เท่าไหร่ถึงจะต้องมีใบแจ้งสายการบินหรือบินไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะไปถามให้ละเอียด
เดี๋ยวลองไปเจอกันที่สยาม Fertility for one last time. Let's go. และตอนนี้ก็
ถึงเวลารับถวายแก้บนนะ
ตะกี้เรามีถวาย
ผลไม้9อย่างแล้วก็ขนมไทยมงคล9อย่างแล้วก็มีพวงมาลัยจุดธูปถวาย
ใช่
แล้วตอนนี้ก็เป็นคิวของนางรำ4คนก็ใครที่มาที่สยาม Fertility ก็ลองมาขอที่ศาลดูนะ
แต่มีข้อแม้คือไม่ขึ้นเนื้อสัตว์
ใช่เราจะไม่ขึ้นอาหารคาวนะคะทุกคนจะเป็นอาหารหวานเป็นผลไม้อะไรแบบนี้ได้หมดเลย
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
หนูท้องผูกแบบสุดยอดไปเลยค่ะ
มานั่งได้เลย
อืม
7 วันค่ะคุณหมอ
ยังไม่ถ่ายเลยเหรอ
เพิ่งถ่ายเมื่อวานเลยค่ะ
อ๋อปวดท้องไม่มีนะ
มีแต่อึดอัดท้องเพราะว่าไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คืออาทิตย์หน้าหนูจะมีบินไปเชียงใหม่ค่ะไปอ่านมามีคนถามเยอะมากว่าแบบเราผ่านเครื่องสแกนได้ไหมคะ
ได้ได้ไม่มีผล
ได้หมดทุกด่านเลยใช่ไหมคะอ๋อปกติ
ใช่ใช่ใช่ เพราะเครื่องสแกนเขาสแกนโลหะครับมันเขาไม่ใช่เอ็กซเรย์
ไม่มีผลกับเด็กใช่ไหมคะอ๋อต้องมีใบอนุญาตอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มี เดี๋ยวจะเขียนใบให้แล้วก็
ยื่นกับสายการบินอย่างนี้
ใช่ก็จะยื่นให้เจ้าหน้าที่ครับเดี๋ยวเขาจะเอารถเข็น
แล้ววันนี้เราก็จะตรวจนิฟตี้กันด้วย
ใช่
นิฟตี้เนี่ยปกติแล้วคือทุกๆคนต้องตรวจอยู่แล้วไหมครับหรือว่ายังไง
โดยทั่วไปในปัจจุบันเองเนื่องจากความแม่นยำของ Nifty ครับก็มีความแม่นยำในระดับที่สูง
วันนี้เดี๋ยวเราจะซาวดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับ
โอเคค่ะ
มาลุ้นว่าจะกี่เซนไป
ได้เลยครับ อ๋อ เพราะบางทีเราจะคุ้นชิน
โอ้โห
เนี่ยครับมีสมอง
ว้าว
อีกแล้ว
เฮ้ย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  วัดยากเหมือนกันนะคุณหมอ
ใช่ครับเดี๋ยวเขานอนขดเป็นตัว C เงี้ยเวลาเราวัดมันก็จะสั้นกว่าความเป็นจริง
ใช่
ตอนนี้เด็กจะยาว 5.55 คนนี้เขาไม่ได้หันข้างตรงให้เราดูนะจะหันหน้าให้เราคนนี้ก็ได้ 5.79 เซนนะใน 12 สัปดาห์กับ 3 วันนะ
ว้าวตอนนี้เนี่ยเขาก็จะรับอาหารจากแม่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เฮ้ยคือเพื่อ
พี่เขาน่ารักกันมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับที่คลินิกนะคะ
สยาม Fertility
ก็คือหลังจาก 12 วีคเนี่ยเราจะต้องไปหาคุณหมอที่เราฝากท้องอ่ะยาวๆละ จะไม่ได้กลับมาหาคุณหมอสุรชัยและจนกว่าตอนที่คลอดเสร็จปุ๊บก็จะเอามาให้คุณหมออุ้ม
ใช่แล้วบอกเขาบอกว่าเนี่ยคือคนที่สร้างหนูขึ้นมานะ
ดีมากจริงๆ ทั้งพี่ต้อง ทั้งพี่พยาบาล ทั้งพี่เภสัชทุกคนเลย แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องมาหาคุณหมอสุรชัยใช่ไหม เขาก็มีนี่ให้ด้วยอะทุกคน อันนี้เป็นคำอวยพรจากคุณหมอแล้วก็พี่ต้องนะ พี่พยาบาลที่ดูแลเรา
ข้างในแบบนี้
คำอวยพรของคุณหมอกับพี่ต้อง
<laughs> แล้วอันนี้เป็นนี้
แน่
<laughs>
แล้วก็ข้างหลังคือผลตรวจเลือดวันแรกค่ะ นี่มีรูปแต่งงานด้วยอะน่ารักมาก
ชอบในความเอาใจใส่ที่ชอบที่สุดคือความใจเย็นนะครับ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ คนที่เป็นท้องแรก แล้วก็ต้องมาทำ icsi ต้องมาทำ IUI เนี่ยทุกคนมีความประหม่ามีความกังวลอยู่ในใจมาก สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือคนที่เข้าใจเรา แล้วก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาที่ดี โดยที่ไม่มีอารมณ์มาให้เราอ่ะเข้าใจไหมซึ่งสยาม Fertility ตอบโจทย์นี้ได้ดีมากๆนะครับคือให้โอกาสเราที่จะถามตลอดเวลาอย่างหนึ่งคือ พร้อมที่จะให้คำตอบเราไม่ว่าจะช่วงเวลาใด
ตอนที่อยู่กับคุณหมอเรานึกคำถามไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านไปแล้ว เอ้ย คิดได้ว่าเออเราอยากรู้เรื่องนี้ด้วยก็ไลน์ไปถามพี่พยาบาลนะคะ ก็คือพี่ต้องเนี่ยก็จะถามคุณหมอให้อีกทีนึง แล้วก็จะแคปมาให้ดูว่าคุณหมอตอบแบบนี้ค่ะเภสัชตอบแบบนี้ค่ะ คือเช็คให้รายละเอียดแบบแน่นเปรียะคือไร้ความกังวลอะหรือถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยง หรือรู้สึกว่าแบบอาการแบบนี้ไม่น่าวางใจอะพี่เขาจะบอกเลยว่ามาคลินิกเลยค่ะ ไม่ปล่อยให้แบบเราตกอยู่ในความกังวลนานเกินไปอะทุกอย่างคือเร็วมาก
เรียกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่คนเป็นพ่อละกัน อันนี้ก็พูดตรงๆแล้วกันไม่ได้ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าใครสนใจอยากจะทำเด็กหลอดแก้ว หรือว่าสนใจจะปรึกษาเรื่องการมีบุตรยากเนี่ยแนะนำว่าสยาม Fertility คือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ไม่มีการกดดันเลยว่าแบบเราจะต้องทำที่นี่ เราจะต้องทำแพ็กเกจนี้ เราจะต้องทำวิธีนี้ไม่มีเลยนะคะทุกคน
คือเขาจะเลือกให้แบบว่าตาม step เลยครับ
คุณหมอซาวดูให้ด้วยนะว่าแบบตอนนี้มีไข่กี่ฟอง ดูท่าทางจะโตกี่ฟอง เออเดี๋ยวไข่จะตกอีกกี่วัน ให้ทำช่วงวันนี้วันนี้วันนี้นะ
คล่อมไปเลยนะครับอะไรเงี้ยที่นี่ไม่ได้เป็นคลินิกแบบเชิงแบบพาณิชย์อะไรขนาดนั้นนะ
เออ มันต้องใช้คำนั้นจริงๆ
เขาตั้งใจจะทำให้เรามีลูกจริงๆเอางี้ดีกว่า
จากทุกคนเห็นในเทปก็คือจะรู้ว่าใจเย็นมาก เคสเยอะมากนะทุกคนที่กองกันอยู่หน้าห้องตรวจ แต่คุณหมอก็คือไม่เร่งเลยค่ะ
ทุกเช้าที่เรามาเนี่ยคือรถจอดเต็มทุกวัน
ที่จอดรถก็คือแทบจะไม่มีแล้ว
<laughs> เต็มทุกวันพูดง่ายๆคือได้รับความไว้วางใจจาก international ว่าอย่างนี้กัน
มีฝรั่งมีจีนนะคะ มีครบอะ
มาเลยครับลองดูว่าถ้าเผื่อใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีบุตรยากลองแล้วไม่มาสัก ทีเรียกว่ามาหาความรู้แล้วกันการนับทำยังไง
อ่า ใช่
วิธีการดูแลตัวเองทำยังไง
อืม
ลองปรึกษาคุณหมอได้ครับคุณหมอดีมากเก่งมากคุณหมอสุรชัยนะครับตอนนี้ถือว่าเราพ้นเฟสแรกมาแล้ว3 เดือนแรกผ่านไปได้อย่างยอดเยี่ยมไอตัวเล็กของเราเป็นไง
อ้วน ถือว่าก็ตามเกณฑ์ตามเกณฑ์ตามเกณฑ์เขางอเป็นตัวซีอย่างนี้เลยคุณหมอบอกว่าแอบจะวัดยากนิดนึงเพราะว่าพอเขาเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็
<laughs> ใช่ ใช่ จะเริ่มเบียดแล้ว
มันเบียดกันก็อาจจะวัดยากอะไรเงี้ยแต่คิดว่าครั้งหน้าเดี๋ยวที่เราจะไปหาคุณหมอภูมิพรตอนวีคที่14อันนั้นน่ะจะวัดง่ายแหละเพราะว่าเราจะไปซาวแบบที่มันชัดขึ้นน่ะแล้วก็แบบจอใหญ่ขึ้น
เห็นชัดขึ้น ตอนนี้เท่าที่รู้แน่ๆก็คือว่าแข็งแรงมากนะครับตอนนี้กระดูกฟอร์มหมดแล้วเห็นกระดูกสันหลังเห็นซี่โครงมือนิ้วตอนนี้เขามีแบบกระโหลกเบ้าตาแล้วฟอร์มสมองแล้วตอนนี้เฮ้ยมาแล้ว
มีเบ้าตา สองคนคางแหลมเปี้ยวเลย
ใช่ สุดยอด
ก็ตรงตามอายุครรภ์จริงเลยนะคะเป๊ะเลยมีคนนึงแซงไป1วันนิดหน่อยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดโตห่างกันสัก20หรือ
ใช่ ใช่
25% เนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้ววันที่จะไปหาคุณหมอภูมิพรเราน่าจะเริ่มวัดน้ำหนักได้แล้วว่าเขาตัวประมาณกี่กรัม
ต่อจากนี้ไปจะเป็นการรับอาหารจากคุณแม่โดยตรงก็จะมีข้อแม้ใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือต้องคุมน้ำตาลให้ดีมากๆไม่ได้แปลว่าแบบทานข้าวไม่ได้ไม่ได้แปลว่าแบบทานหวานไม่ได้
กินขนมหวานไม่ได้ไม่ใช่
สามารถจะทานเพื่อให้สดชื่นได้เพราะว่าร่างกายของเราคุณหมอตะกี้บอกว่าแฝดเนี่ยจะ consume energy ของเราเยอะมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นความอ่อนเพลียของเราจะส่งผลต่อเด็กนะครับอาหารที่ไม่เพียงพอส่งผลต่อเด็กเพราะฉะนั้นกินได้มากขึ้นส่วนของหวานทานให้พอสดชื่นได้แล้วก็ที่เหลือคือทานอาหารเสริม
แต่ว่าทุกคนก็คือบอกว่าแบบอยากกินอะไรซ้ำกันเยอะๆถ้าจะกินเนื้อสัตว์ก็กินให้หลากหลายกินไข่ก็อย่าเกินวันละ2ฟองอะไรอย่างเงี้ยนมอย่างเงี้ยก็ลองสลับเป็นน้ำเต้าหู้นะนมอัลมอนด์ใช่สลับไปเรื่อยๆแหละ
พิสตาชิโอ ใช่ขึ้นเครื่องบินได้ด้วยผ่านเครื่องสแกนได้ไม่มีปัญหาแน่นอนเราจะมีเป็นจดหมายนะครับจากคลินิกหรือว่าจากแบบสถาบันที่แบบดูแลครรภ์ของเราเนี่ยยื่นให้กับทางสายการบินสายการบินก็จะเป็นคนดูแลเราก็คือจะมีการแบบว่าเวลาจะขึ้นเครื่องก็จะมีคนมารับเวลาลงก็จะเลือกแบบ gate ที่ใกล้ประตูก็จะดูแลเป็นพิเศษมากขึ้นเดี๋ยวรอผล NIFTY อีก1อาทิตย์มาลองดูกันว่าสุดท้ายจะ confirm ทุกอย่างไหมแล้วจะมาบอกเพศกัน
confirm กัน บ๊ายบาย